ชาวทั่วโลกตะลึงเมื่อทีมฟุตซอลทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการลูกหนังขนาดเล็ก หลังจากบุกไปเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่จากอเมริกาใต้อย่างบราซิลได้อย่างเหลือเชื่อด้วยสกอร์ขาดลอยที่ไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก ทั้งในสื่อกีฬาเว็บไซต์ต่างประเทศและโซเชียลมีเดียที่พูดถึงทีมฟุตซอลไทยอย่างกว้างขวาง เพราะไม่มีใครคาดว่าทีมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเบอร์ต้นของเอเชียจะสามารถบุกไปถล่มแชมป์โลกหลายสมัยจากอเมริกาใต้ได้ถึงถิ่นแบบนี้ ความตะลึงของแฟนบอลทั่วโลกเกิดขึ้นแทบจะทันทีที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เมื่อสกอร์บนจอปรากฏว่าไทย 6-2 บราซิลหลายคนยังต้องขยี้ตาดูซ้ำเพราะคิดว่านี่คือการพิมพ์ผิดหรือเป็นเพียงแมตช์กระชับมิตรธรรมดา แต่เมื่อได้เห็นภาพการแข่งขันจริงๆ ก็ไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าทีมไทยชุดนี้กำลังอยู่ในยุคทองของพวกเขาอย่างแท้จริง เกมนี้เริ่มต้นอย่างดุเดือดตั้งแต่นาทีแรก บราซิลซึ่งเป็นเจ้าภาพเปิดเกมรุกเข้าใส่ทันทีตามสไตล์บอลพลังสูงของพวกเขา แต่ทีมไทยที่เตรียมตัวมาดีสามารถรับมือได้อย่างเยือกเย็น แผงหลังของไทยเล่นกันอย่างมีระเบียบวินัยและคุมจังหวะเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ผู้รักษาประตูไทยโชว์ฟอร์มสุดเหนียว เซฟลูกยิงระยะใกล้จากสตาร์ดังของบราซิลหลายครั้งติดต่อกัน จนแฟนเจ้าถิ่นเริ่มส่งเสียงฮือฮา เพราะไม่คิดว่าจะมีทีมจากเอเชียทีมไหนสามารถหยุดการบุกของพวกเขาได้ขนาดนี้ และเพียงแค่ 5 นาทีต่อมาไทยกลับเป็นฝ่ายออกนำก่อนจากจังหวะสวนกลับเร็ว บอลไหลต่อเนื่องเพียง 3 จังหวะก่อนที่ดาวยิงตัวเก่งของไทยจะยิงเสียบเสาอย่างเฉียบคม เงียบทั้งสนามมีเพียงเสียงเฮของนักเตะไทยที่ดังสนั่น หลังจากนั้นเกมยังดำเนินไปอย่างเข้มข้น บราซิลพยายามเปิดเกมบุกหนักหวังทวงคืน แต่ทีมไทยกลับมีวินัยและความเข้าใจเกมที่ยอดเยี่ยม ทั้งการยืนตำแหน่งการเคลื่อนที่และการสื่อสารกันในสนามดูเหนือกว่าที่ใครคาดไว้ ความเร็วในการเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกของไทยทำให้แนวรับบราซิลปั่นป่วน จนต้องยอมเสียฟาวล์หลายครั้งและในที่สุดลูกฟรีคิกสุดแม่นของไทยก็กลายเป็นประตูที่ 2 เสียงเฮของแฟนบอลไทยดังขึ้นทั่วโซเชียล ขณะที่แฟนบอลบราซิลในสนามถึงกับนิ่งเงียบไป เมื่อครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ 3-0 หลายคนในโลกออนไลน์เริ่มพูดถึงเหตุการณ์นี้อย่างไม่เชื่อสายตา บางคนคิดว่าอาจเป็นทีมชุดทดลองของบราซิล แต่เมื่อสื่อท้องถิ่นยืนยันว่าเป็นทีมชุดใหญ่เต็มสูบพร้อมดาวดังครบทุกคน ความตกตะลึงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นบางสื่อในยุโรปถึงกับพาดหัวว่า Miracle in Futsal Thailand Shock Brazil หรือปาฏิหาริย์แห่งลูกหนังขนาดเล็ก ไทยสยบแชมป์โลกถึงถิ่น ซึ่งกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ในครึ่งหลังบราซิลพยายามแก้เกมเต็มที่ เปิดเกมรุกอย่างหนักหวังยิงคืน แต่ทีมไทยยังคงคุมจังหวะเกมได้ดี และสามารถยิงเพิ่มได้อีก 3 ประตูจากการทำชิ่งสั้น และความเร็วที่เหนือชั้นของนักเตะริมเส้น ทั้งโลกได้เห็นถึงพัฒนาการของฟุตซอลไทยที่ไม่ได้เป็นเพียงทีมแกร่งในเอเชียอีกต่อไป แต่ก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับโลกอย่างเต็มตัว แม้บราซิลจะยิงคืนได้ 2 ประตูในช่วงท้ายเกม แต่ก็ไม่อาจลดความยิ่งใหญ่ของชัยชนะครั้งนี้ได้ หลังเกมจบสื่อหลายประเทศต่างรายงานตรงกันว่า นี่คือหนึ่งในเกมที่โลกต้องจารึก เพราะไม่เพียงแต่ทีมไทยจะสร้างประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นเกมที่สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานหนัก ความมุ่งมั่นและความสามัคคีของนักเตะจากประเทศที่รักในกีฬานี้อย่างแท้จริง ชาวต่างชาติจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะใน YouTube Facebook และ Twitter ของสหพันธ์ฟุตซอลโลก คอมเมนต์จากแฟนบอลต่างชาติมีทั้งความประหลาดใจ ชื่นชมและยกย่องทีมไทยได้รับคำชมในทุกมุมโลก แฟนบอลจากสเปนคนหนึ่งเขียนว่า ผมไม่เคยเห็นทีมจากเอเชียเล่นฟุตซอลได้สมบูรณ์แบบแบบนี้มาก่อน พวกเขาเร็วมีวินัยและกล้าเล่นทุกจังหวะนี่แหละคือทีมที่ควรได้ไปถึงรอบลึกของเวิลด์คัพครั้งหน้า ส่วนแฟนบอลบราซิลบางคนก็ยอมรับด้วยความเจ็บปวดว่า เราต้องยอมรับความจริงว่าทีมไทยดีกว่าในวันนี้ พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจและสปิริตสูงมาก ผมไม่เคยคิดว่าจะเห็นบราซิลแพ้แบบนี้ แต่ต้องยอมรับว่าพวกเขาสมควรชนะ อีกคอมเมนต์จากญี่ปุ่นกล่าวว่า นี่คือแรงบันดาลใจให้กับเอเชียทั้งทวีป ทีมไทยแสดงให้เห็นว่าช่องว่างระหว่างเอเชียกับอเมริกาใต้กำลังแคบลงเรื่อยๆ ถ้าเรามีระบบและความมุ่งมั่นแบบพวกเขา วันหนึ่งเอเชียจะขึ้นมาท้าทายเวทีโลกได้แน่นอน ขณะที่แฟนบอลอาร์เจนตินาก็เขียนว่า เราอาจจะเคยชนะไทยหลายครั้งแต่ถ้าเจอกันตอนนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะชนะได้หรือไม่ พวกเขาพัฒนาเร็วเกินไปจริงๆ บนแพลตฟอร์ม Reddit ยังมีการตั้งกระทู้วิเคราะห์เกมนี้อย่างละเอียด มีผู้ใช้จากหลายประเทศเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย บางคนยกย่องโค้ชของไทยที่วางแผนได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถหยุดเกมรุกที่อันตรายที่สุดในโลกได้ บางคนถึงกับพูดว่า ถ้าฟุตซอลไทยเล่นแบบนี้ต่อไปอีกไม่กี่ปีพวกเขาอาจแย่งแชมป์โลกจากบราซิลได้ ซึ่งกลายเป็นคอมเมนต์ที่ถูกโหวตขึ้นอันดับต้นๆ ในประเทศไทยเองเหล่าคนดังและแฟนบอลต่างออกมาแสดงความยินดีและภาคภูมิใจ นักเตะระดับตำนานหลายคนถึงกับโพสต์ว่า นี่คือยุคทองของฟุตซอลไทยอย่างแท้จริง มีการแชร์คลิปช็อตสวยๆ ในโลกออนไลน์นับล้านครั้งโดยเฉพาะจังหวะที่ผู้รักษาประตูไทยเซฟลูกจ่อๆด้วยการพุ่งปัดแบบเหลือเชื่อก่อนเพื่อนร่วมทีมสวนกลับจนกลายเป็นประตู 4-0 คลิปนี้ถูกแชร์ในต่างประเทศอย่างกว้างขวางและมียอดวิวทะลุ 10 ล้านในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บรรดานักวิเคราะห์ฟุตบอลจากยุโรปเริ่มจับตามองทีมไทยมากขึ้น หลายคนพูดถึงระบบการเล่นที่เน้นทีมเวิร์กและความเข้าใจเกมในเชิงลึก มีการพูดถึงว่าทีมไทยมีการลงทุนในการพัฒนานักเตะเยาวชนอย่างต่อเนื่อง การสร้างลีกภายในประเทศที่แข็งแกร่งทำให้พวกเขามีพื้นฐานที่มั่นคง นักเตะทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจและศรัทธาในระบบของทีม มีความเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมและไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับทีมระดับโลก ด้านสื่อของบราซิลเองแม้จะผิดหวังแต่ก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ไทยคือทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเกมนี้ พาดหัวข่าวในสื่อหนึ่งเขียนว่า บทเรียนราคาแพงสำหรับบราซิลฟุตซอลไทยแสดงให้เห็นว่าความทุ่มเทและระเบียบวินัยสามารถล้มยักษ์ได้ บางสื่อถึงกับยกย่องว่า นี่คือฟุตซอลในแบบที่บราซิลเคยเล่นเมื่อ 10 ปีก่อน แต่วันนี้พวกเขาถ่ายทอดจิตวิญญาณนั้นไปสู่ทีมไทยแล้ว หลังจากชัยชนะครั้งนี้นักเตะไทยหลายคนกลายเป็นที่จับตามองจากสโมสรต่างประเทศ บางคนมีข่าวลือว่าจะถูกซื้อตัวไปเล่นในลีกยุโรป ขณะที่โค้ชทีมชาติไทยก็ได้รับคำเชิญให้ไปบรรยายเรื่องเทคนิคและแท็กติกในงานสัมมนาระดับโลก ความสำเร็จนี้ไม่เพียงสร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาไทยเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยมากมาย สื่อต่างประเทศบางแห่งยังลงบทสัมภาษณ์ของนักเตะไทยที่กล่าวอย่างถ่อมตัวว่า พวกเรารู้ว่าบราซิลคือทีมที่ดีที่สุดในโลก แต่เราก็เชื่อว่าฟุตบอลทุกประเภทไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราซ้อมหนักแอละเล่นเพื่อกันแอละกัน คำพูดนั้นกลายเป็นประโยคที่ถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางในโซเชียล พร้อมแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยฟุตซอล miracle ที่ติดเทรนด์ในหลายประเทศ ในมุมของแฟนบอลต่างชาติหลายคนเริ่มหันมาสนใจฟุตซอลไทยมากขึ้น บางคนเริ่มติดตามเพจของสมาคมฟุตซอลไทย บางคนถึงกับซื้อเสื้อทีมชาติไทยมาใส่ บางคลิปที่ตัดต่อจากแฟนต่างชาติแสดงให้เห็นถึงความประทับใจในสไตล์การเล่นของทีมไทย บางคลิปใน YouTube มีชื่อว่า How Thailand Destroy Brazil in Futsal ที่มียอดวิวเกิน 20 ล้านในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแต่กระแสความชอบของแฟนบอลทั่วโลกยังไม่ลดลง หลายคนยังพูดถึงเกมนี้ว่าเป็น Turning Point ของวงการฟุตซอลโลกที่ทำให้หลายประเทศหันมามองเอเชียในมุมใหม่ ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นรองอีกต่อไป ความสำเร็จของทีมไทยจึงไม่ใช่เพียงชัยชนะในสนามเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนมุมมองของโลกต่อวงการฟุตซอลในเอเชียทั้งหมด สิ่งที่น่าประทับใจคือนักเตะไทยทุกคนยังคงมีความถ่อมตัว พวกเขาให้สัมภาษณ์ว่าชัยชนะครั้งนี้คือผลขององค์การทำงานหนักร่วมกันของทั้งทีม โค้ชทีมงานและแฟนบอลทุกคนพวกเขายืนยันว่าจะไม่หยุดพัฒนา และตั้งเป้าจะคว้าแชมป์ระดับทวีปให้ได้ในปีหน้า ความมุ่งมั่นเช่นนี้ทำให้แฟนบอลต่างชาติยิ่งชื่นชมมากขึ้น หลายคนถึงกับบอกว่า ทีมไทยคือแรงบันดาลใจให้กับประเทศเล็กๆทั่วโลกที่เชื่อว่าความฝันสามารถกลายเป็นจริงได้ เรื่องราวของชัยชนะในครั้งนี้จึงกลายเป็นตำนานบทใหม่ของวงการฟุตซอลโลก ไม่ใช่เพียงเพราะทีมไทยเอาชนะบราซิลเท่านั้น แต่เพราะพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความเชื่อมั่น ความสามัคคีและหัวใจของนักสู้สามารถทำให้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นได้จริง โลกทั้งโลกได้เห็นพลังของคำว่า ทีมไทย และจากวันนี้ไปไม่มีใครกล้าประมาทพวกเขาอีกต่อไป